มันจะขายไปนี่
ไอ้ห้าพูดพูดภาษาไทยมึงเข้ามาว่ากูเนาะ
เฮ้ยอย่าเล่น ไม่อย่าเล่น เอ เจ็ด ได้ป่ะอย่าเล่น เอ เจ็ด ได้ป่ะเล่น เอ หก กันดีกว่า
หกแตกหกแตกมาเทียบไหนไหนใครจะซื้อมา
ไหนอ่ะมึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในใจอยู่นี่ไงโอนมาดิบัญชีเดิมอัคราวุธ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเรียกอะไรกู
ผมขอข้องหน่อยพี่ผมขอข้องหน่อย
เรียกอะไรเรียกละ
พร้อมเพย์พร้อมเพย์
เจ็ดเจ็ดละบาทสองบาท ทำไมต้องเอามายิงลุมตบกัน
อันนี้ใช่ใช่คนสุพรรณไหมเนี่ย
ผมผมไม่ใช่พี่ผมอยู่นี่ผมอยู่ข้างบนเนี่ย
คนสุพรรณหนอสุพรรณหนอ
ผมจะตายผมจะตาย
ตีคนเด็กตายไหมตีเด็กตายไหมเด็กตายเบอร์ห้า
เอ้ยเอ้ยเพื่อน
ผมผมผมไม่ใช่หัวที่พี่ผมอยู่ที่ไหน
ให้กี่เซนนี่ให้กี่เซนอ่ะเรา
เหมือนเดิมแปด
แปดอะไรเอาเอาขอเก้าได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเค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 เอาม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 า
โอนแล้วบอก
โอนก่อนเลยมาเอาโอนก่อนเลยมา โอนไปแล้วนะน่ะน่ะโอนไปแล้ว
สองสามสี่
สิบห้าบาทอ่ะ
มันต้องเช็คก่อน
แอดครับผมอยากได้ตัวหนึ่งซีซีพี่ตัวนี้สู้ไม่ไหวจริงๆเมื่อกี้ผมจะวัดกับแอดแล้ว
แอดแจกให้เล่นสักสองวันดีให้ไก่
เออเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมจะวัดกับแอดแล้วอ่ะ
แจกห้าจีซีไม่เอาไม่เอาไม่เอาแจกอ่ะเติมเติมกันบ้างเติมกันบ้าง
โอ้ยี่สิบบาทเองเติมหน่อยอุดหนุน
ไหนล่ะไม่ใช่
เติมกันบ้างไอ้เหี้ยไม่ใช่รอแต่ของฟรี
ไม่ใช่รอแต่ของฟรีแอดแอดจริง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 
แอด
ว่า
อุดหนุนกันอุดหนุนกันหน่อยใช่ไหมพี่
ได้แล้ว
อุดหนุนกันหน่อยใช่ไหมพี่
โอ้ยอยู่ไอ้
โอ้ยบางทีก็อยากเล่นหกมั่งเว้ยบางที แบบ
thank you teacher
อาจจะมีแบบจะดีแถมมาให้อ่ะ
โอ้ยกูถูกสุดแล้วเนี่ยมีใครขายบ้าง ไม่มีใครขาย
จริงจริงจริงเพื่อนไม่มีไม่มีราคาเออ เออ เออมีแต่เพื่อนรักนี่แหละจริง หัวเหลี่ยมจริง เอ๊ะอันนั้นบุกตีเหรอ
ใช่อันบอกห้าบอกห้า
โอเคโอเค
มาลุมเร็ว
บวกเจ็ดบวกหกไหม
มาดิมาดิ
ไปแล้วตีไปแล้ว
กูจะตายห่าไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงลุมกูจังอ่ะไม่อยู่ที่แค่สองคนเอง
กูเป็นเพื่อนรักอ่าเพื่อนรักอ่ะเดี๋ยวกูไปอยู่กับมึงอ่ะปะอ่ะปะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตัวมึงดีเนี่ยกูอยากได้ เอส ห้ามึงอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวอ่ะมึงมึงเอาปะล่ะเดี๋ยวกูไปอยู่กับมึงเดี๋ยวกูออกที่ไปอยู่กับมึงเลยนี่
ไม่เอาที่นั่นแหละ
แล้วแล้วตี้ตี้กันหมดแล้วเล่นไงอ่ะตี้กันหมดแล้วอ่ะ
แล้วแต่นะกูไปอยู่กับมึงนะเอาปะล่ะ
ไม่เอากูจะเอา เอส ห้ามึง
อ่ะมึงมึงก็มาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้เลยก็ได้นี่
ไม่เอาไม่เอากูจะยิงเอา
อ่ะมึงมึงก็มายิง
ขายอ่ะเซ็ตบวกห้าสองสองบาทอ่ะ
โอ้หมดนะเพื่อน
แอดมีคนกดราคากันแอดดูดิ
ไม่ ลดได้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 
สามบาทอ่ะ
มีมีเอสหกกับเพื่อนรับไหมล่ะ จะได้ยี่สิบรับไหมกล้วย
ออกตีหมดเลยเหรอ
หัวตัวเท่าไหร่
แล้วอะไรหายหมดอ่ะเพื่อน
หัวตัวหกเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ขายเป็นเซ็ตไงยี่สิบบาทเองมีครบเซ็ต
เอ้ยตีมีไม่ถึงนะเพื่อน งั้นมีสิบเก้าบาท
ได้สิบเก้าบาทได้
มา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 
โอ้ ใจดี
ที่ไหน
หล่อด้วยอ่ะ
อยู่ไหน
หน้าหน้าโตหน้าโตหน้าโต
ตีหาหมาตี
หน้าโต
หาตีไหนครับหาตีไหนครับ
ตีเปล่าตีเปล่า
เอาอดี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 มาดิ
ใช่ใช่
เด็ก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 
เลขพร้อมเพย์พร้อมเพย์
อ่า
พิมพ์แล้ว
นั่นเลข
เราเพื่อนใครตี
มองไม่เห็นเพื่อน
ตีใครดิ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
มึงมีบอกห้าเลยไหมเนี่ย
สามแปด
ไม่มีเพื่อน
ศูนย์สามแปด
สี่สี่เจ็ดหก
อัคราวุธนะ
คืออะไรมึงให้กู
ใช่ครับ
เออมาเล่นเลยเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
เอ็ดอยู่กี่คนอ่ะ
คนเดียวครับ
เอ้ยเอาดี
X X X โน้ตหนึ่งเป็นไงนะนะไอ้นั่นไหม
ไอ้นั่นเหรอ ลูกน้องแอดมินนะโดนผมเก็บเป็นสามเซตเลย
เฮ้ยเอาดี
จริง
ผมมีลูกน้องตอนไหนก่อน
เอาก็คนที่มาตี้อ่ะพี่ตีไงเดียวพีโอพี่
โอ้ยน็อตไงพี่โอ้ยน็อต
อยากเล่นผมยิงมันไม่ได้เซตเดียวตอนแรกมันยิงผมไปหมดเลย
แตกดิทุกเม็ด
เอพีตีบวกอะไรไล่พี่อ่ะ
บวกเจ็ดพี่เล่นบวกห้าเองเนี่ย
ตีพี่ตีอยู่ตีผมป่ะ
เร็วมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยบวกเจ็ดเนี่ย
เย็นเย็นตี
เพื่อนคืออะไรอ่ะเพื่อน
พี่ตีพี่ตี
เลขไหนพี่พี่ตีพี่ตีเลขเก้าเก้าเก้าอะไรอ่ะชื่อเก้าเก้าเก้าอ่ะ
พี่ตีมาคนเต็ม
ใครตีเปล่า
เลขห้าเลขห้าเลขห้า พี่ตีรับตีพี่
ไม่มีตี้แล้วตี้กับที่ละ
ผมได้ปะ พี่ตีตีน้องได้ปะ
ไม่ตีอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยยังไม่เล่นหัวเด้อเพื่อน
อ๋อโอเคผมใส่พี่พี่ตีน้องพี่ตีตีน้องหน่อยเดียว
โอ้บวกหกเกือบแตก
โอ้เขาบวกเจ็ดรอบผมมาแอดพี่ซี
ว่า
ตีหน่อยได้ไหมครับอย่าออกไปเล่นกับแอดมั่ง
ที่รักหัวตี้เลยครับที่รักหัวตี้เลย
ที่รักหัวตี้ที่รักที่รักที่หน่อยดีครับสองครับ
เฮ้ยที่กี่คนน่ะ
ที่มีสามครับมีสามคนครับ
ใช่เหรอครับ
ครับไม่โกหกไม่ตอแหล
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ทรงมั่วนะไอ้นี่มั่วนะ
เอ้าแอดดูมันดิ
วันนี้พี่ตี stream ไปยัง
แอดกี่คนนี่แอดแอดแอดอยู่กี่คนนี่
stream ไปแล้วเหรอ
stream แล้วครับอันนี้มาทำคลิปเล่นบวกห้า
เฮ้ยไม่ได้
สวัสดีครับตีวันเดอร์ฟัง
อ้าวอ้าวอ้าวดูมันด่าแอดอีกแล้ว
อะไรชื่อเขาชื่อนี้จริงเอ่ยที่อะไร
ใช่เหรอ
พูดเลย
ไม่รู้ไม่รู้
จริงจริงชื่อเขาจริงจริงเพื่อน ซีวัตเดอร์ฟักตามมาดิ มึงไม่เห็นในเว็บหรอเขียนว่าซีวัตเดอร์ฟัก
กลับมาของหายหมดอ่ะ
โอ้พี่ตีแก๊งพี่ตีเยอะจังอ่ะ
เยอะอะไร
เดี๋ยวกูเตะแอดออกก็ได้ไอ้เหี้ย
แล้วกูไปตี
มันเยอะเว้ยมันมันน่าเบื่อเนี่ยโอ้น่าเบื่อ
แอดก็จะทำให้มึงเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้
อะไรมึงบอกให้เราเปรียบเลยเขาก็เล่นเล่นเล่นปกติเอาเอาด่าดิ
โอ้ยน่าเบื่อว่ะ
อะไรวะทำไม
เยอะเกิน
ผมไม่ไหวพี่
มันไม่ไหวเว้ย
ผมเล่นบวกห้าด้วยเนี่ยเล่นบวกห้าเล่น S ห้า
มีหกมีเจ็ดมาเต็มเลยตี
เออเล่นบวกห้าก็ไหวชิว
จริงพวกนี้มันโง่
เฮ้ยไอ้ที่รักที่รักมึงมึงเล่นบวกห้าดิมึงเล่นแล้วทำไมอ่ะบวกหกบวกเจ็ดอ่ะ
นี่มึงดูดิดูใต้ตีนกูนี่ น่ะไอ้เลขสิบห้าบวกหกกูรู้หมดเลยและไอ้เลข เอ่อเลขหนึ่งบวกเจ็ดใครอีกอ่ะมีหกอีกตัวหนึ่งอ่ะ
แปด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 
โอ้ไม่เจ็บอ่ะ
ออกไปด้านนอกไป
เนี่ยมันจะน่ารักไม่เอาอะเลย
ผมเจอว่าจะฟังอยู่
เล่นกันว่ะเอ้ย
ว่า
แตกนี่
เออมึงออกตีไปเพื่อน
มึงมึงหายไปไหนอ่ะ
กูไม่อยู่กับมึงเนี่ย
ได้หรอ
เนี่ย
แต่แต่ไปอยู่อยู่ที่ไอ้รักดีกว่าเนี่ย
เออไม่ได้เลย
จริงอ่ะไม่เอาไม่รับ
เอาเอาเอากูสองคนเองไอ้เหี้ย
มึงขอแอดดิมึงขอแอดดิ
โอ้ถ้าตีถ้าตีกันหมดก็ไม่มีใครบวกแล้วเพื่อน
เออฟัง
ไม่ไม่มันก็แบ่งแบ่งไปเลยเนี่ยที
แบ่งอะไรก็พวกกูมีสาม
มีสามน้องกูไปพักแล้วที่เอาสมรึง
ไหนมันมันมีกี่ตี้นี่ไอ้เหี้ย
เยอะมีหลายที่สี่ห้าแปดเก้าสิบ
เออตีกูมาดีกูเล่นบวกห้านี่
เฮ้ยมึงส่ง Discord ให้ใครอ่ะ
อ่ะส่งผิด
แล้วมึงเล่นอยู่แล้วมึงก๊อปปี้ได้ไงมึงมึง
ผมก๊อปมาตั้งแต่ทีแรกแล้วไง
โอ้
หนึ่งหนึ่งเอ็นหกเด็กตัวเท่ากันได้ปะโอ้ไม่ไหวมันแม่งสู้
คือแล้วยี่ในตัวอะไรโกโก้
เนี่ยมันเป็นตัวเขา สิบสี่ด้วย
สดชื่น
โอ้ยเหลือเอสสามแล้วแอดแอดบอกมันมาตกทำไมผมกำลัง
ซื้อดิซื้อดิซื้อดิ
แนวอายุให้ซื้ออย่างเดียวเลย
พี่พี่ก็ทำอะไรไม่ได้เขาเล่นน่ะพี่ไม่ห้ามเขาได้เหรอ
ใช่เพราะเขาเป็นคนเติมเองไม่ลงไม่ลงทุนลงแรงให้ได้ฟัดก็
ก่อนเองจะฟ้องแอดเองต้องซื้อลงทุนซื้อ
คือไปหุ้นโดนลุมเตะ
ไหนใครลุม
พี่ก็เล่นแค่ เอส ห้า เนี่ยพี่ไม่ได้โกงอะไรเลยเนี่ย
ซื้อของกูมีประกันให้
มันเยอะแล้วมันไม่มีใครยิงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
พวกมึงออกตีมาเหยเนี่ยพวกกู
อ่ะมึงคิดดูคนในเซิร์ฟมีสิบแปดคนกูตีกันแค่สี่คน
กูตีกันสอง
แล้วมึงคิดเอาเล่นเล่นกันอยู่สามคนอีกหนึ่งคนยิงอยู่ในโซนไม่ไม่ขยงขยับ
ไม่อยู่นะมันไม่อยู่
โอ้มึงไปทำไมกับน้องไอ้เหี้ยกูสงสาร
ไปหาที่หาที่เนี่ยเฮียกูอยู่คนเดียวเนี่ย
ให้รู้ตีกว่า
มามามา
อะไร
ตีด้วยตีด้วย
ตีกว่า